กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สามร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี สามสิบ รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรค่ะ โทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ จ้ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันจันทร์เป็นหลวงปู่ขาวจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมก่อนนะคะ หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลค่ะพี่ๆค่ะ <coughs> ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดจ้ะ หลวงปู่ขาวรายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นสมเด็จเกศชโยจ้ะ สมเด็จวัดเกศชโยนะคะพี่ขารายการที่สองจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพระซุ้มกอจ้ะ พระซุ้มกอรายการที่สามนะคะพี่พี่ขา ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะ ปีสองสี่หกหกค่ะพี่พี่ขาหลวงปู่สุขรายการที่สี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้า จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ขารายการที่ห้าจ้ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หก เป็นหลวงปู่เพิ่มจ้ะ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ขารายการที่หกจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ขารายการที่เจ็ดหลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะพี่ขารายการที่เจ็ดค่ะ รายการต่อไปรายการที่แปดจ้ะ รายการที่แปดเป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่ขารายการที่แปดจ้ะ <coughs> รายการต่อไปเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นพระกลิ่งหลวงพ่อคูณจ้ะ พระกลิ่งนะคะพี่ขาของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ รายการที่เก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางจ้ะ พระขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่ขารายการที่สิบจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อโสธรจ้ะ หลวงพ่อโสธรนะคะพี่ขา ด้านหลังจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสอง เป็นพระนางพญาจ้ะ รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามจ้ะ สิบสามเป็นรูปหล่อพระครูทองสุขนะคะพี่ขา พระครูทองสุขวัดตโนดหลวงจ้ะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวจ้ะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวปีสองสี่แปดหนึ่งนะคะพี่ขารายการที่ สิบสี่จ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขา รายการที่สิบห้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ ออกวัดหนองอีดุกค่ะพี่ๆขารายการที่สิบหกนะคะ พระสังกัจจายค่ะ <coughs> พระสังกัจจายหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆขารายการที่ สิบหกจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปด เป็นพระรอดจ้ะ พระรอดรายการที่สิบแปดนะคะพี่ขา รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะพี่ขารายการที่สิบเก้าจ้ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบ เป็นพระขุนแผนอุ้มกุมารค่ะ มาในเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะพี่ขา ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นพระมเหสวนค่ะพี่พี่ขา พระมเหสวนรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองเป็นหลวงพ่อคูณเจริญพรบนจ้ะ ปีสองห้าสามหกค่ะพี่ขาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่เป็นหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ ปีสองสี่แปดสี่จ้ะ อุ๊ยโทษทีค่ะพี่ค่ะ ปีสองสี่เจ็ดแปดค่ะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าเป็นแหวนทองเหลือง เป็นเนื้อทองเหลืองจากของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ขา จ้ะรายการที่ยี่สิบห้าหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่พี่ขา พระผงสุพรรณรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ หลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งนะคะพี่ขา ด้านหลังเป็นหนุมานแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดเป็นพระปิดตาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะพี่พี่ขา พระปิดตาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นพระกุเวนลพบุรีจ้ะ พระกุเวนลพบุรีนะคะพี่ขารายการที่ยี่สิบเก้าจ้ะ สามร้อยบาทค่ะพี่พี่ขาหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบค่ะ สามสิบ เป็นภาพถ่ายหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ขา มาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ดู่วัดสแกจ้ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดจ้ะ ภาพถ่ายหลวงปู่ดูนะคะพี่ขารายการที่สามสิบจ้ะสามร้อยบาทค่ะพี่พี่ขาจ้ะครบแล้วทั้งสามสิบรายการนะคะพี่ๆต่อไปเป็นรายการพิเศษจ้ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งของเช้าวันจันทร์เป็นหลวงปู่ฟั่นค่ะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ รุ่นแรกค่ะศิษย์ทอสร้างถวายนะคะพี่ขาปีสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรจ้ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะวันนี้มีสองรายการค่ะพิเศษหนึ่งพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ขา จ้ะห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆรายการพิเศษรายการที่หนึ่งพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะห้าร้อยบาทจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็น หลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะ หลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะพี่ขารายการพิเศษรายการที่สองจ้ะ ปีสองสี่หกเก้าค่ะพี่พี่ขาหลวงปู่ขาวจ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองนะคะ จ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะห้าร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ๆ จ้ะวันนี้ก็ครบแล้วทั้งสามสิบรายการนะคะแล้วก็มีรายการพิเศษสองรายการจ้ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทร โทรค่ะทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่ค่ะเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆศูนย์แปดสี่ค่ะเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ